สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนมารู้จักกับความสัมพันธ์ของจริยศาสตร์กับศาสตร์อื่นกันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะรับชมรับฟังกันแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะ กลุ่มเราก็ขอยกตัวอย่างความสัมพันธ์ของจริยศาสตร์กับศาสตร์อื่นนะคะ มาสามอย่างก็คือ ความสัมพันธ์ของจริยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ ความสัมพันธ์ของจริยศาสตร์กับสังคมศาสตร์ และความสัมพันธ์ของจริยศาสตร์กับศาสนาค่ะ ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะกล่าวกันถึงนะคะ ก็เป็นเรื่องของจริยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ค่ะ จริยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นะคะ ก็มีความสัมพันธ์กันในส่วนที่เป็นมหภาคค่ะ ก็คือการกล่าวถึงภาพรวมทั้งหมดของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ วิทยาศาสตร์ค่ะ เช่น วิทยาศาสตร์เนี่ยจะศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ก็การโคจรของดวงดาว การทำงานของระบบอวัยวะภายในของสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือการแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหล่านี้นะคะ แล้วก็นำมาอธิบายหรือว่าสรุปตั้งเป็นทฤษฎี เพื่อทำนายถึงปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้น ส่วนจริยศาสตร์เองนะคะ ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับคุณค่าของปรากฏการณ์ต่างๆที่มนุษย์เรานะคะ ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องว่าพฤติกรรมที่เราทำออกมานั้นน่ะ ดีไม่ดีควรทำหรือไม่ควรทำอย่างไรนะคะ เป็นการประเมินคุณค่าค่ะ ตัวอย่างนะคะ ก็เช่นในสงคราม ทหารของฝ่ายหนึ่งเนี่ยถูกจับเป็นเชลย แล้วก็มีเชลยทหารนายหนึ่งนะคะ ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อการรักษาอย่างรีบด่วนเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ทหารอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงเป็นจำนวนมากเลย ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาพยาบาลโดยด่วนเช่นกันนะคะ ทีนี้นะคะ ปัญหามันก็เกิดขึ้นว่าการรักษาพยาบาลให้ทหารทุกนายให้รอดพ้นจากความตายเนี่ย มันจะต้องใช้ยาชนิดใด จะต้องใช้เลือดจำนวนเท่าใด แล้วให้หมอคนใดรักษา การปรึกษาเกี่ยวกับปัญหานี้นะคะ เป็นปัญหาทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อเท็จจริง แต่ว่าปัญหาที่สองจึงตามมานะคะ ก็คือยาที่จะนำมารักษาคนบาดเจ็บเนี่ย มันมีจำนวนจำกัด แต่ว่าคนบาดเจ็บนะคะ ก็มีจำนวนมาก จึงเกิดการถกเถียงกันขึ้นว่า เราเนี่ยควรจะให้การรักษาทหารเชลยในนั้นหรือไม่ ปัญหานี้นะคะ เป็นปัญหาทางจริยศาสตร์ค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตีค่าดีหรือไม่ดี ควรทำหรือไม่ควรทำอย่างไรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามากล่าวโดยสรุปเป็นภาพรวมถึงความสัมพันธ์ของจริยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะสามารถสรุปได้ว่าวิทยาศาสตร์นะคะ เขาก็ทำหน้าที่ที่จะศึกษาแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจะตัดสินใจอย่างไร จึงจะทำให้มันมีประสิทธิภาพสามารถบรรลุผลที่สูงที่สุดนะคะ ส่วนจริยศาสตร์เนี่ยก็จะเข้าไปศึกษาข้อเท็จจริงเหมือนวิทยาศาสตร์เลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าจริยศาสตร์เนี่ยนะคะ เขาก็ทำหน้าที่ต่อไปถึงการตีค่าของการกระทำนั้นค่ะ ว่าการกระทำโดยวิธีนั้นเนี่ยดีไม่ดีควรทำหรือไม่ควรทำอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์ของจริยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นะคะ จึงมีความสัมพันธ์กันในแง่ของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ ในหัวข้อถัดมาค่ะ คือความสัมพันธ์ของจริยศาสตร์กับสังคมศาสตร์ค่ะ สังคมศาสตร์นะคะ ก็เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางสังคมค่ะ หมายถึงปรากฏการณ์นะคะ หรือการกระทำที่เป็นของมนุษย์ค่ะ ในทางจิตวิทยานะคะ เรียกการกระทำว่าพฤติกรรม เมื่อมนุษย์มารวมกันเป็นสังคม คนในสังคมนะคะ ย่อมมีความสัมพันธ์กัน โดยการแสดงออกในรูปของพฤติกรรม และพฤติกรรมทั้งหลายที่บุคคลในสังคมได้แสดงออกมานั้นนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลในการศึกษาเชิงวิทยาศาสตร์ หน้าที่ของสังคมศาสตร์นะคะ ทำการศึกษาและสังเกตข้อมูลเหล่านั้น แล้วก็นำมาอธิบายถึงข้อเท็จจริงค่ะ เราเรียกข้อเท็จจริงตรงนี้นะคะว่าทฤษฎีทางสังคม ทฤษฎีที่ตั้งขึ้นดังกล่าวนี้นะคะ ก็เป็นหลักทำนายว่าอะไรจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นในอนาคตค่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ ตัวอย่างเนี่ยก็ยกขึ้นมาว่าสังคมศาสตร์นะคะ ให้การคาดหมายว่าปีหน้าเขียวจะตกเป็นผู้ต้องหานะคะ แล้วก็ถูกจำคุก การคาดหมายออกมาเช่นนี้เนี่ย ก็เนื่องจากข้อมูลพฤติกรรมของเขียวนะคะ เป็นตัวบ่งชี้เลยค่ะ ข้อมูลนะคะ ก็ได้กล่าวว่าขณะนี้เนี่ยเขียวอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ มาจากครอบครัวที่ยากจน ขาดความอบอุ่น เมื่อสองปีที่ผ่านมานะคะ เขียวก็ได้ออกจากบ้าน ไปครั้งละหลายหลายหลายวัน ไปคบเพื่อนที่เกเรมั่วสุมกันยาเสพติด เขียวนะคะ ก็ต้องลักเล็กขโมยน้อย แล้วนำเงินไปซื้อไปขายนะคะ เพื่อไปซื้อยาเสพติดค่ะ พฤติกรรมของเขียวกับพวกนะคะ ก็ร้ายแรงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขียวเนี่ยไปฆ่าเจ้าทรัพย์ตาย ขณะนี้นะคะ ตำรวจได้ยื่นฟ้องและออกหมายจับ เพื่อนำตัวเขียวและพรรคพวกไปสอบสวน และฟ้องศาลดำเนินคดีค่ะ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าตัวของสังคมศาสตร์นะคะ เขาก็จะทำหน้าที่คาดหมายไปตามข้อมูลของคนในสังคมค่ะ ซึ่งได้จากการศึกษาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม และทำนายว่าในอนาคตนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับกรณีของเขียวนะคะ ที่สังคมศาสตร์เนี่ยทำนายว่าปีหน้าเขียวจะตกเป็นผู้ต้องหาและถูกจำคุกค่ะ แต่ว่าสังคมศาสตร์นะคะ ไม่มีหน้าที่ที่จะตัดสินว่าพฤติกรรมนั้นดีไม่ดีควรหรือไม่ควรทำ เช่น ไม่กล่าวถึงว่าเขียวเป็นคนดีหรือคนเลวค่ะ แต่ว่าจะเป็นหน้าที่ของจริยศาสตร์แทนค่ะ เพราะว่าจริยศาสตร์นะคะ เขาจะทำหน้าที่ประเมินพฤติกรรมของคนค่ะว่าดี ไม่ดี ควรทำหรือไม่ควรทำอย่างไรนะคะ โดยจริยศาสตร์นะคะ ก็อาศัยข้อมูลจากสังคมศาสตร์ เกี่ยวกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในสังคม แล้วก็มาประเมินค่าว่าดีหรือไม่ดี ควรหรือไม่ควรค่ะ เช่น การประเมินคุณค่าของการกระทำว่าการลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าการฆ่าผู้อื่นเนี่ย เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี ไม่ควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของจริยศาสตร์กับสังคมศาสตร์ จึงเป็นไปในแนวทางที่สนับสนุนกัน ในแง่ของการประเมินค่าที่ได้จากข้อเท็จจริงค่ะ การถกเถียงเรื่องของข้อเท็จจริงนะคะ เป็นปัญหาทางสังคมศาสตร์ เช่น การฆ่าผู้อื่นต้องติดคุก แต่ว่าการถกเถียงในเรื่องของคุณค่าเป็นหน้าที่ของจริยศาสตร์ค่ะ เช่น การฆ่าคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดี นี่นะคะก็คือตารางสรุปจริยศาสตร์กับสังคมศาสตร์ค่ะ สังคมศาสตร์นะคะก็สรุปง่ายๆเลยก็คือเป็นศาสตร์รูปธรรมค่ะ ที่มุ่งศึกษาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางสังคม ซึ่งกล่าวถึงข้อมูลในอดีตปัจจุบันและการคาดหมายในอนาคตนะคะ แต่ว่าจริยศาสตร์นะคะเป็นศาสตร์นามธรรมที่มุ่งศึกษาพฤติกรรมและตีค่าของพฤติกรรมนั้นค่ะว่าดีชั่วควรทำหรือไม่ควร ภายใต้กฎเกณฑ์ทางสังคมนะคะ เช่นกฎหมายหรือว่าความเป็นมนุษย์ค่ะ ส่วนสังคมศาสตร์นะคะ ก็มีหน้าที่ที่จะศึกษาสังเกตเกี่ยวกับพฤติกรรมของบุคคลใน ในสังคมนะคะ ที่แสดงออกต่อผู้อื่น ว่าเป็นมาอย่างไรและกำลังเป็นอะไร แต่ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะตีค่าพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะ ว่าดีหรือชั่วควรหรือไม่ควร เพราะมันจะเป็นหน้าที่ของจริยศาสตร์ค่ะ เพราะว่าจริยศาสตร์เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ ตีค่าพฤติกรรมของคนในสังคมนั่นเองนะคะ ว่าพฤติกรรมนั้นน่ะมันดีหรือไม่ดี มันดีหรือชั่วควรทำหรือไม่ควรทำ โดยจริยศาสตร์นะคะ ก็จะอาศัยข้อมูลจากสังคมศาสตร์มาตีค่าพฤติกรรมเหล่านี้นั่นเองค่ะ
จริยศาสตร์กับศาสนา จริยศาสตร์กับศาสนามีความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น ศาสตร์ทั้งสองเกื้อกูลสนับสนุนเคียงคู่ไปตั้งแต่ต้นจนสุดท้าย ศาสนาทุกศาสนาจะต้องมีหลักจริยศาสตร์เป็นรากฐานสำคัญประกอบอยู่เสมอ เพราะศาสนาทุกศาสนามุ่งเน้นเรื่องการปฏิบัติเป็นหลัก จึงต้องมีหลักจริยธรรมที่ว่าด้วยบุญบาปและหลักปฏิบัติ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าจริยศาสตร์กับศาสนามีความแนบแน่นใกล้ชิดแทบจะแยกกันไม่ออก ศาสนาประเภทเทวนิยม ศาสนาประเภทอเทวนิยม จริยศาสตร์กับศาสนาเทวนิยม นักปรัชญาตะวันตกเชื่อว่า ศาสนาและจริยศาสตร์ได้มาจากเบื้องบน ซึ่งพระเจ้าประทานโดยผ่านผู้แทนของพระองค์ คือ ศาสดา คำสอนของพระเจ้าที่ประทานแก่มนุษยชาตินั้น แสดงกำเนิดและสิ้นสุดของโลกไว้ ทรงวางกฎหรือระเบียบจักรวาลโดยการจัดทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาให้เป็นระเบียบ แต่พระองค์ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎระเบียบเหล่านั้น ด้วยเหตุนี้ ศาสนาและจริยศาสตร์จึงมีภาวะสามประการ คือ ศาสนามีมาก่อนจริยศาสตร์ ศาสนามาจากเจตจำนงของพระเจ้า สอนเรื่องบาปบุญคุณโทษและกฎต่างๆ มาจากพระเจ้า เป็นกฎทางจริยธรรมเป็นหลักปฏิบัติ จริยศาสตร์กับศาสนาอเทวนิยม ศาสนาประเภทอเทวนิยมทางตะวันออก เช่น ศาสนาพุทธ ถือกำเนิดมาจากความจริง สัจธรรม ที่ค้นพบของศาสดาผู้ก่อตั้งที่เป็นมนุษย์ คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสวงหาแก่ชาวโลก คำสอนอันเป็นหลักของศาสนาแยกได้สองส่วนคือ หนึ่ง หลักสัจธรรม เป็นคำสอนที่แสดงความจริงของโลกและชีวิต ซึ่งค้นพบในธรรมชาติ จึงเป็นหลักแห่งความจริงตามธรรมชาติ เช่น อริยสัจสี่ เป็นการแสดงให้รู้และเข้าใจเรื่องโลก โลกเกิดจากการรวมกันและอิงอาศัยกันของปัจจัยธรรมชาติ สอง หลักจริยธรรม คือหลักแสดงแนวทางการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตว่าควรปฏิบัติอย่างไรจึงจะทำให้ชีวิตมีความสุข ความเจริญงอกงาม หลักสัจธรรมจะต้องคู่กับหลักจริยธรรมเสมอ เท่ากับจริยศาสตร์ต้องเข้าไปเป็นหลักของการปฏิบัติในศาสนา นั่นคือ ความรู้กับการปฏิบัติต้องสอดคล้องประสานกันจึงจะบรรลุผลอันดีงาม ก่อให้เกิดความสุขและความเจริญงอกงาม อาจสรุปได้ว่าทุกศาสนาจะต้องมีจริยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องและเป็นหลักการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ความแตกต่างระหว่างจริยศาสตร์กับศาสนา นักปรัชญาตะวันตกหลายคน เช่น อิมมานูเอล คานต์ เห็นว่าจริยศาสตร์ไม่ได้มีแหล่งกำเนิดมาจากศาสนาแต่อย่างใด โดยมีเหตุผลสนับสนุนว่าจริยธรรมคือหลักการที่มนุษย์ยึดถือปฏิบัติในการอยู่ร่วมกัน เมื่อปฏิบัติมาระยะหนึ่ง มนุษย์คิดว่าจริยธรรมที่พวกเขายึดถือปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันนี้น่าจะมีที่มา จึงพากันค้นหาที่มาของจริยธรรมเหล่านั้น ในที่สุดพบว่าพระเจ้าเป็นแหล่งที่มาหรือเป็นจุดเริ่มต้นของจริยธรรม ความเชื่อเช่นนี้กลายมาเป็นมูลฐานของศาสนา เพราะฉะนั้นตามความคิดและความเชื่อเช่นนี้จึงสรุปว่าจริยศาสตร์เกิดก่อนศาสนาและเป็นที่มาของศาสนาด้วย ความแตกต่างระหว่างปฏิบัติการทางจริยธรรมกับการปฏิบัติการทางศาสนา นายแดงช่วยเหลือสังคมด้วยความรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในฐานะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ หน้าที่ของมนุษย์ การกระทำในลักษณะนี้นักจริยศาสตร์เรียกว่าปฏิบัติการทางจริยธรรม โดยไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา นายขาวช่วยเหลือสังคมด้วยความรู้สึกว่าการช่วยเหลือสังคมเป็นเจตจำนงของพระเจ้า การกระทำของนายขาวด้วยความรู้สึกเช่นนี้ นักจริยศาสตร์เรียกว่าปฏิบัติการทางศาสนา พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอของพวกเราค่ะ